ผมว่าภาพที่ปรากฏบนจอภาพเนี้ย ก็น่าจะบอกเล่าสัญญาต่อเลยจากภาพเมื่อครู่ที่อยู่ บนเตียงนอนบนผ้าปูที่นอน ก็ คงเน้นว่าแนวคิดหรือความรู้สึกเนี่ยมันก็คง เหมือนอย่างเดิมที่เล่าสู่กันฟังแต่ว่าจุดภาพนี้ ก็ ผู้สร้างสรรค์พระองค์ท่านได้พยายามจะพูดถึงเรื่องของ เจ้าเสือตัวนี้ ได้ลุกขึ้นจากที่นอนในยามเช้าสังเกตได้จากท้องฟ้าข้างหลังใช่ไหม ท้องฟ้าข้างหลังที่มี อรุณรุ่ง สีม่วงชมพูเป็นการเกลี่ยสีเป็นสเปซท้องฟ้าแล้วก็ยังเป็นที่นอนเป็นผ้าปูที่นอนอยู่ แล้วก็ท่าของเสือตัวนี้ก็เห็นก็ยืนหยัดขึ้นน่ะยืนหยัดพยุงตัวขึ้นจากที่นอนกำลังจะลุกขึ้นยืน แล้วยังจุดเด่นก็เหมือนเดิมคือ การเขียน ลักษณะท่าทางอากัปกิริยาการให้แสงเงาแล้วก็ พอร์เตรตของหน้าตาของเสือ ก็ยังเป็นอารมณ์ที่เป็นบุคลิกของพระองค์ท่านแสดงความหมายด้วยท่าทางตรงนั้น แต่สิ่งที่ซ่อนไว้อีกอันก็คือ ไอ้ใต้ผ้าขาวๆมันก็จะมีผ้าห่มหรือผ้า ซ้อนเป็นผ้าสีส้มๆซ่อนอยู่ ซึ่งก็อาจจะตีความเป็นถึงหมายถึง ตัวพระองค์ท่านหรือ สิ่งที่เป็นอาภรณ์หรือพระวรากายพระองค์ท่านคือ ผ้าสีส้มเนี่ยซ้อนอยู่ใต้ผ้าสีขาวงั้นความเป็นพระองค์ท่านเนี่ยก็อยู่ข้างล่าง แต่ความเป็นสีขาวหรือสิ่งแวดล้อมอื่นๆเนี่ยก็คือหมายถึงเรื่องของสังคมเรื่องของงานเนี่ยมันก็อยู่ข้างบนที่ท่านตื่นบรรทมมา แล้วก็จะต้อง ไปทำต่อแล้วไปทำงานต่ออันนี้ผมเล่าแบบชาวบ้านให้ดูนะนี่คือเนื้อหา ตอนนี้รูปแบบวิธีการก็คงคล้ายๆกันทุกชิ้นที่เห็นมาคือพระองค์ท่านจะใช้งาน รูปสัญญาของเสือเนี่ยในอากัปกิริยาต่างๆที่พระองค์สร้างขึ้นมา สร้างบูโทนสร้างบุคลิกขึ้นมาเพื่อสื่อความหมาย อารมณ์ตรงนั้นซึ่งทำได้ลงทำได้ดีมากการจะแต่งแต้มการระบายสี การจับท่าทาง เนี่ยท่าทางเนี่ยแล้วก็เมื่อท่าทางมันทำงานแล้วเนี่ยไอ้ตัวละครคือผ้าปูที่นอนสเปซข้างหลังหรือสิ่งอื่นๆหรือแม้แต่สีที่เป็นสีประจำ วันเกิดของพระองค์ท่าน ก็ทำงานร่วมเพื่อสื่อความหมายทั้งหมดเรียกเป็นสัญญา ทางทัศนศิลป์ที่พระองค์ท่านได้แสดงแล้วก็แสดงเรื่องราวแสดงจินตนาการแสดงบุคลิกที่เป็นอัตลักษณ์เป็นแนวคิดของพระองค์ท่านมาตลอดผ่านงานทัศนศิลป์จิตรกรรมชุดนี้นะฮะก็นี่เป็นจุดแข็งครับ